มทภ.1 ผู้ว่าคืนที่ดินให้ชาวบ้านหนองหญ้าแก้วหลังเจ้าหน้าที่เคลียร์ทุ่นระเบิดเรียบร้อยแล้ว เจ้าของขอบคุณบอกต้องออกจากพื้นที่นาน 40 ปีจากนี้ จะเข้าไปทำการเกษตร วันที่ 20 ตุลาคม 68 พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมด้วยนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และคณะลงพื้นที่ บ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ โดยได้ลงพื้นที่บ้านหนองจานเพื่อติดตามความคืบหน้าการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพื่อเร่งคืนพื้นที่ปลอดภัยให้ประชาชน มีทหารจากกรมทหารช่างอธิบายแผนปฏิบัติการในการเคลียร์พื้นที่ทุ่นระเบิดบ้านหนองจาน และมีพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 อธิบายถึงยุทธวิธีแผนในการรับมือสถานการณ์ต่างๆ หากมีการปฏิบัติการเก็บกู้สำหรับจุดที่มีการกั้นพื้นที่เพื่อเก็บกู้อยู่ที่ 60 ไร่ หรือที่รู้จักในนามบ้านกำนันลี ซึ่งขณะที่มีการสู้รบฝ่ายความมั่นคงได้เข้าเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนพื้นที่อีกประมาณ 64 ไร่หลังแนวสแลนดำกั้น ซึ่งเป็นจุดที่ชาวกัมพูชารุกล้ำจำนวน 135 ครัวเรือนนั้น จะมีแผนดำเนินการทวงพื้นที่คืนต่อไป จากนั้นยังได้ลงพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว เพื่อมอบที่ดินให้กับนายสมพงษ์วงชมพูจำนวน 14 ไร่ และนางสมปองเพชรจิตจำนวน 14 ไร่ ด้านนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วบอกว่าที่ดินทั้งสองแปลงนี้ ทางทหารได้มีการตรวจสอบทุ่นระเบิดเรียบร้อยแล้ว และได้ส่งคืนให้กับเจ้าของเบื้องต้นชาวบ้านทั้งสองคนบอกว่าหลังจากนี้ จะเข้าไปทำการเกษตร จึงอยากขอบคุณทหารแทนชาวบ้านทุกคน เพราะไม่ได้เข้าพื้นที่มานานเกือบ 40 ปี